สวัสดีค่ะ สรรหามาฝากนะคะพี่น้อง มื้อนี้มีพี่น้องถามมาเนาะว่า เฮ็ดจั่งใดแม่สอง หน้าผ้าบ่เท่ากัน เฮาสิแก้แบบใดว่าซั่น วิธีแก้เนาะพี่น้อง วิธีแก้ก็คือการปรับเขา ปรับเขานี่ก็ได้เด้อพี่น้อง สมมุติว่าหน้าผ้ามันมา มันออกทางนี้เนาะ มันออกทาง สมมุติว่าหน้าผ้ามันออกทางนี้เนาะ มันออกทางนี้ เฮาก็มา ยกเขา ยกฟืมลงพี่น้อง เอาลงต่ำ เอาลงต่ำกว่าฝั่งทางนี้เนาะ เอาลงต่ำกว่าฝั่งทางนี้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ อันเที่ยวบางหนึ่งมันทรงสิออก แต่ว่าอย่ามันเป็นหลายเด้อพี่น้อง เที่ยวบางหนึ่งมันทรงสิออกเนาะ เฮารู้สึกต่างๆ พันธุ์แต่ละเที่ยมันสิบ่คือกันเนาะพี่น้อง มันก็สิทรงสิออกทางนี้ ยายสองก็เลยมาเอาขึ้น เห็นบ่พี่น้อง เอาเขาขึ้นทางนี้หน่อยหนึ่ง อันนี้มันเริ่มเสมอ เริ่มฮอดไปกว่าทางนี้อีก <laughs> ฝั่งทางนี้เริ่มไป แต่ว่าความหมายก็คืออยากให้ออกทางนี้หน่อยหนึ่งนะคะ อยากให้ออกทางนี้ ย้านมันไปมีผลกับหัวหูกเนาะ ถ้าเอาออกหลาย เราก็อยากปรับตัวนี้ด้วย ปรับ คือเราปรับไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ให้มันเป็นหลายเนาะ มันเป็นหลายอีหลีมันก็แก้ยากอยู่พี่น้อง มันต่ำยากๆ เนาะ มันบ่เป็นตาต่ำ ต่ำบ่ดี ต่ำหูกถ้าต่ำบ่ดีนี่ก็ โอ้ บ่อยากต่ำเลยเด้พี่น้อง ขี้คร้านเลย ถ้ามันหลายอีหลี เราก็จำเป็นต้องพี้แหล้วพี่น้อง หนุนไม้ค้ำพันพี้ หนุนไม้ค้ำพัน หาเศษกระดาษ หาผ้า มาหนุนเนาะ มาหนุน แต่ว่าอันนี้ก็คือแก้ปัญหาเนาะ ถ้าเฮา มันสิมีผลตรงผ้า มันสิหนา มันบ่เสมอกันเนาะ ตั้งแต่เฮา ตอนเฮาปาด ถ้าสิให้ดี เฮาก็คือเฮาปรับเรื่อยๆ ต่ำให้เสมอ กำมือให้เสมอ นี่ กับนี่ให้มันเสมอ แล้วก็สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นไหมมันบ่เท่ากันเนาะ ห่าลางเทื่อฝั่งนี้เส้นน้อย ฝั่งนี้เส้นใหญ่ มันก็สิเฮ็ดให้หูกเฮาต่ำยากพี่น้อง ทั้งเส้นใหญ่สิมักสิขึ้น สิบืนอยู่จั่งซั้นล่ะ สิบืนอยู่ตลอด แต่ว่าเฮาก็แก้ไปเรื่อยๆ นะคะ อย่าเผลอเนาะพี่น้อง บ่เผลอ ต่ำให้มันเสมอ แล้วก็เส้นไหมก็เสมอ แล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆ เราก็ปรับเขานิดนึง ปรับเขา เพราะว่าถ้าเขาสูงนี่ แรงกระทบของฟืมนี่มันก็น้อยอยู่แล้ว ถ้าเขาต่ำ แรงกระทบกับฟืม ของฟืมมันก็สิมาทางนี้นะคะ ก็คือธรรมชาติ ใช้แรงธรรมชาติเนาะ แรงโน้มถ่วงนะพี่น้อง แรงโน้มถ่วงมันก็สิโดยอัตโนมัติ มันก็สิลงแรงโดยอัตโนมัติ เวลาเฮาฝัด เฮาฝัดเนาะ จ้า ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีแก้เนาะพี่น้อง ก็บ่อยากให้มีปัญหาดอก เพราะว่ายังไงปัญหามันก็คือปัญหา มันก็จะเสียหายน้อยเสียหายหลายเท่านั้นเนาะ จ้า ประมาณส่ำนี้ตอบให้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ถามมา มื้อนี้ยายสองก็ต่ำซิ่นคั่นเนาะพี่น้อง ให้ผู้เฒ่า ให้ผู้เฒ่า ซิ่นคั่น ไหมเศษไหมเหลือแล้วพี่น้อง มาต่ำมาใส่สี นี่นะคะ หลายๆ สีก็จะเป็นซิ่นคั่น ซิ่นคั่นต่างหากเนาะ บ่แม่นซิ่นคั่นในตัว จ้า สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้ทุกคน สวัสดีค่ะ